สวัสดีครับผมข่าวด่วนพี่น้องข่าวด่วน สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลทุกท่าน ข่าวด่วนพี่น้อง ล่าสุดนะครับผม ทางอ่า ทางโรงพยาบาลพี่น้อง ทางโรงพยาบาลได้ลงท่าเนาะแล้วก็ทางอนามัยนะครับผม แจ้งออกมาให้ นางสาวนิตยาคำพละนะครับผมไปรับยา ฟาวิพิลาเวียนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็ให้ญาติไปรับมาแล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับผม นี่นะฮะ พอไปเศร้าอวดได้โทรไปหาหมอแล้วพี่น้องเนาะหลังจากลงคลิปที่แล้วละไป โทรไปหาหมอบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับผมมันเป็นวันที่เจ็ดแล้วซึ่งซึ่งอาการก็ก็ยังเจ็บคอเหมือนเดิม แล้วก็มีเมื่อคืนไอมากกว่าเดิมด้วยนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ หายใจหอบเหือดหายใจเมื่อยล้าเมื่อยเร็วเห็นปะ ใช่ไหมเบิ่งดูพี่ไหน ไหน นี่พี่น้องได้มานะฮะ ฟาวิพิลาเวียนะครับสองร้อยกรัม อันบะเก้าเม็ดนี่วันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็น หนึ่งซอง ซองที่หนึ่งวันที่หนึ่งฮะ อันนี้ซองอันนี้วันที่อ๋ออันนี้วันอ๋ออันนี้วันแรกนะเก้าเม็ดเหรอใช่ไหม
อืม
เขาบอกวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็นโอเค ก็เริ่มกินพรุ่งนี้ใช่ไหมหรือว่าไงหรือว่ากินเย็นนี้เลย
ไม่รู้
ก็เริ่มกินเย็นนี้เลยแหละหรือไง ดูวันที่สองสิ เมื่อวันที่สองเลย
เนี่ย สี่เม็ด
วันที่สองวันละสองครั้งอ๋อโอเคโอเค แล้วเริ่มกินเลยมาแรง เก้าเม็ดนะครับผม หลังอาหารเย็นนี้ เป็นยังไง ฮะ เดี๋ยวบอกอาการเพิ่มสึกให้เราฟังกันเป็นยังไงอาการล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง
ไม่เพีย
ฮะ
เพีย
มันตรงอ่าเข่าค่ายที่เขาจะใช้ยาหนีมาบ่ มาเศร้าเสีย
กินยาแล้ว
กินยานี้ไปเป็นสิเป็นไรพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์บอกนะคนที่ เป็นโควิดมาแล้วนะแล้วก็คนที่กินยาฟาวิมาแล้วเศร้าไวบอเรื่องไหนหายบอนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตอาการ เจียวด่วนเลยนะครับใบเหลืองยังไง
เขียนมั้ง
ฮะ
เขียน
เชียนบ่ตรงนี้ตัวร้อนไหม ข้อเป็นไงข้อยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่ กะสมควรสิได้ยาล่ะพี่น้องผมบอกซื่อซะ แต่เขาก็ เขาเขาให้มาเฮามาที่แรกไว้เนาะมันบอกยังไง เขาต้องเบิ่งอาการเฮาซะก่อนเฮาก็
ยามันอันนี้ไง
เราก็ไม่รู้ว่า
คนไข้หลาย
เยาเองก็ไม่รู้ว่าเยาจะเยาจะ เจ็บมาถึงวันนี้นะครับพี่น้องนึกว่าจะหายสองสามวันหายเนาะเห็นผู้อื่นกับสองสามมือเขาเดี๋ยวก็เศร้าเจียเพ่นเป็นรุ่นก็ยังเศร้าก่อนอ่ะพี่น้องเนาะ ล่าสุดตอนนี้ก็ไหนไหนน้ำอยู่ไหนนี่นี่นะพี่น้อง เออตอนนี้นะ น้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับน้ำร้อนนะครับ ซอยได้ลงข้อดี นะครับผม แล้วก็ฝาก ฝากร้านไปซื้อเหนียวน้ำฟรีร้านเข้าไปเล่น ฝากร้านไปเอายาให้แล้วก็ซื้อแกมังกรนั่งอยากแกมังกรนะไม่ต้อง นะ เป็นไง อ่ะถือไว้ดิถ่ายโอ๊ตหน่อยว่าจะตรวจให้พี่น้องดูว่ายังเหลือไหม วันนี้โอ๊ตวันที่ไหนละ โอ๊ตวันที่สี่แล้วเนาะ โอ๊ตวันที่สี่ยาววันที่เจ็ด เออหกสามเจ็ดสี่เออ ยาววันที่ ยาวจนเมื่อวานนะผมยังมีเชื้ออยู่ ยาวจนเมื่อวานยังมีเชื้ออยู่
คือว่าครบสิบมื้อจั่งตรวจ
ฮะ
เอฟ ซี ว่าสิบมื้อจั่งตรวจ
บ้ากับตรวจเบิ่งกันเนาะ ห้ามเศร้าแล้ว ยังมีอีกอยู่สินะ แต่อาการโอ๊ตไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะมันจะยังมันจะขึ้นไหมต้องดูว่าโอเคไหมนะครับผม ฝากลองซื้อแล้วตรวจมา ก็ตรวจบ่อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกตรวจไปฮะ นะครับนะครับ <laughs> มันมียังตรวจตะโควิด ตัวเหมือนตัวเป็น ตรวจตะโควิดพี่น้อง ตรวจตะโควิดนะครับ ไม่ใช่ตรวจตะโควิดนี่แหละ ตรวจดูนะครับ แต่ว่า เมื่อยเร็วเด้ เป็นคือเมื่อยเร็วมั้ยเราเถ่ามั้ย หรือเราแก่หรือว่าไง เราแก่แล้วยาว โอ๊ตแก่แล้ว ครับ โอ้ เป็นหยดเลยนี่
อ๋อยังสิเอามาให้เบิ่งอยู่
เป็นหยดเลย ฮะ ขอมาเออเอามาก็ได้ เออข้างไปละอีอย่างนั้น บักบักบักแย่ว่ะ ข้างนี้ก็ได้นะตั้งนี่ข้างนี่เออ โอ้ ทีมงานไปลองเอาเอาบักแย่หวานมาเลยเทียบมัน อ่ามาตรวจดูครับ ว่าจะมียังมีเชื้อเหลืออยู่ไหม จะว่ายังไหมเอา
บ่
ฮะ
เศร้าแล้วเจ้า
จะว่าเขาเช่าอะไรมานะครับมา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 ดูกัน มามามาดูกัน มาดูกันนะครับว่ายังมีเชื้ออยู่ไหมหรืออะไรยังไง
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว บ่มีของเพิ่นเบิดแล้ว
สองขีด <laughs> ผมมียังได้อยู่นี่
ยังมีอยู่
โอ้ยมันยังจางเนาะ
บ่เข้มคือของเขาเนาะ ก็ว่าแต่ว่าสิบมื้อจั่งตรวจ
มันก็ตรวจพี่น้องมันก็สิแล้วเว้ย
มันเป็นนำแนวตรวจบ่จักดอกตรวจยามใดก็ขึ้นยามนั้น
ยังก็
เป็นนำแนวตรวจ
อย่าว่าเสือเนี่ยตรวจก็เห็นว่าปกติเลย
มองกล้อง
ก็ยังมีเชื้ออยู่นะแต่จางๆมากเลย
คุณขอบอกว่ายังคิด
อืม
อุ๊ยอย่าว่าจางเถาะ
มันซ้ำกันเลยดิ
อ่า
ก็ตามนั้นนะครับผมพี่น้อง
ก็บอกแล้วว่าอย่าตรวจ
ก็ตรวจดูจะเป็นไร
เจ้าของเขาก็เป็นจักมื้อหนึ่ง
ที่เขาเป็นมาเลเซียเลย
สีก็ยังไม่หายหรอก
กินน้ำจอสว่าฟาวิ กินน้ำจอได้อยู่เลย
ไปกินกล่องนั่นที่ซื้อมาน่ะ
โอ้วันที่เท่ากินยาแล้วไม่ได้เท่าตัวนี้ จะกินยาตัวเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับ วันนี้ก็ยังมีเชื้ออยู่นะผม ยังมีเชื้อโควิดอยู่นะฮะ
คิดว่าเจ้าของสิบ่มีซั้นบ่
<laughs> คิดว่าเจ้าของสิมีได้ตรวจเบิ่งนะมันมันธรรมดาแห้งนะมัน มันชิวแห้งนะมันบ่ได้เป็นหยังแล้วสินะ
ไปอยู่นำเราโดนแล้วล่ะ อีเพ็ญตรวจคือบ่มี
หึ
อีเพ็ญตรวจคือบ่มี
โอ้ยแย่กว่านี้บ่ เจ็บเป็นบ่แย่กว่านี้บ่โอ้ยเจ็บเจ็บแย่มาตัวแล้วบ่มีเด้ แย่จำดังเด้อบอกเจ็บเป็นนี่บอกเจ็บเป็นนี่แย่จำดังเด้อว่าสิไปตรวจอยู่ใกล้ๆจึ๊ก อ๋อเจ็บเจ็บแย่บ่แย่เรื่องดอกเจ็บเข้าไป ว้ายผมมีแล้วเจ็บเป็น บ่ได้เลยบ่ได้เลยเจ็บเป็น โอเคครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็มาส่งข่าวครับ ขอบคุณมาก สำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับผมพี่น้องก็เดี๋ยวเราก็จะกินฟาวินะครับ แล้วก็อัปเดตให้ดูเรื่อยอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผมว่าเป็นไงกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ